คุณของการปฏิบัติความดีสากล อย่างมีสติ อานุภาพมีสติทำความดีสากลห้า หนึ่ง แยกผิดชอบชั่วดีได้ด้วยตนเอง สอง สิ่งของรอบข้างสะอาดเป็นระเบียบ สาม ทำให้บุคคลรอบข้างสะอาดเป็นระเบียบ สุภาพตรงเวลา มีสมาธิมั่นตามมาโดยง่าย สี่ ธรรมชาติแวดล้อมสะอาด ตนเองปฏิบัติสะอาด ระเบียบสุภาพตรงเวลาเจริญสมาธิ มีสติทำความดีสากลห้า กับผลทางใจ หนึ่ง ความสะอาด ทางกายวัตถุความคิดสะอาดใจก็สบาย สอง ระเบียบ กายกับวัตถุความคิดเป็นระเบียบใจก็จะขยาย สาม ความสุภาพ กายอิริยาบถสี่ อากัปกิริยา วัตถุเสื้อผ้าหน้าผม คำพูดน้ำเสียง ใจก็จะโล่งเบา สี่ ตรงเวลา งานสุขภาพ งานมิตรภาพ งานอาชีพ งานกลั่นใจให้ใส ใจเด็ดเดี่ยว ห้า มีสมาธิ หนึ่ง สวดมนต์ ฟังธรรม ภาวนาเป็นนิจ สอง ยึดมั่นในพระธรรม ใจป่องใส ผู้มีสติปฏิบัติความดีสากล ย่อมเป็นมิตรแท้ต่อตนเอง จากวัฏจักรอาพาธหก กายกระสับกระส่าย สกปรกเป็นนิจ หนึ่ง มีสติทำความสะอาดทั่วร่างกาย ทำถูกวิธี สุขภาพก็จะดี สอง มีสติทำความสะอาดจัดระเบียบ เสื้อผ้าอาหาร บ้าน ยา สิ่งของเครื่องใช้ สิ่งแวดล้อม ก็จะเป็นคนช่างสังเกต ชอบแก้ไข อารมณ์ดี สาม มีสติจัดระเบียบ การนุ่งห่ม กิริยามารยาท การพูด ก็จะสุภาพ อดทน ขยัน ได้งาน สี่ มีสติจัดระเบียบ หน้าที่การงาน บุคคล เวลา ก็จะเป็นคนตรงต่อเวลา ห้า มีสติจัดระเบียบการคิด หมั่นน้อมใจไว้ในกายเป็นนิจ ก็จะมีสมาธิ รักตนเป็น เป็นมิตรแท้ต่อตนเอง นั่นเอง คุณการมีสติปฏิบัติความดีสากลด้วยตนเอง จากร่างกายเราที่มีอาพาธหก กายกระสับกระส่ายสกปรกเป็นนิจ หนึ่ง สำรวมกายทำความสะอาดกายตน ผิวพรรณก็จะผ่องใส สอง สำรวมกายทำความสะอาดเสื้อผ้าบ้านอาหารยาของใช้ ตนก็มีทักษะการดูแลทรัพย์สิน สาม สำรวมกายจัดระเบียบสิ่งของเครื่องใช้ ตนก็จะเป็นคนช่างสังเกตตน ชอบคนเอางาน สี่ สำรวมวาจาสุภาพการพูดกิริยานุ่งห่ม ตนงานหนักก็เอา งานเบาก็สู้ ห้า สำรวมอาชีพตรงเวลา คนพูดจริงทำจริง หก สำรวมใจสวดมนต์เจริญสมาธิ เชื่อมั่นตนเอง รักตนเป็น ก็จะเป็นมิตรแท้กับทุกคน นี่คือคุณ ของการมีสติปฏิบัติความดีสากลด้วยตนเอง มิตรแท้สี่ ผลความดีสากล หนึ่ง นิสัยมิตรมีอุปการะ ก็คือ เพื่อนประมาทรักษาเพื่อนได้ เพื่อนประมาทรักษาทรัพย์ให้ เป็นที่พึ่งได้ ยามเพื่อนมีภัย ออกทรัพย์ให้เกินกว่าเพื่อนขอ สอง นิสัยมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข ก็คือ บอกความลับตนแก่เพื่อน ปิดความลับของเพื่อนได้ เพื่อนมีภัยไม่ละทิ้ง แม้ชีวิตก็สละให้เพื่อนได้ อันนี้เป็นนิสัยมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข สาม นิสัยมิตรแนะประโยชน์ ก็คือ ห้ามเพื่อนไม่ให้ทำความชั่ว แนะเพื่อนให้ตั้งอยู่ในความดี ให้เพื่อนฟังสิ่งที่ไม่เคยฟังเคยรู้ บอกทางสุขทางสวรรค์ให้เพื่อน สี่ นิสัยมิตรมีความรักใคร่ คือเพื่อนทุกข์ก็ทุกข์ด้วย เพื่อนสุขก็ยินดีด้วย ช่วยแก้แทนเมื่อเพื่อนถูกติ รับรองผู้สรรเสริญเพื่อน